สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้สิมาแนะนำการผูกเชือกเป็นราวบันไดลิงครับ เฮ็ดบันไดให้แน่นหนา บ่มีหลุดครับ ง่ายๆ ครับพี่น้อง เส้นนี้นะครับ จะเป็นบ่วงอันนี้ครับ เส้นบนทับเส้นล่าง ยึบ แล้วเส้นนี้ครับ อยู่ข้างบน เอาไปด้านหลังครับ แล้วสอด สอดเข้าไป ยึบ ข้างนี้ก็คือกันครับ บนทับล่าง เส้นนี้เอาไปทับนะครับ จะสอดเข้าไป แน่นหนาแน่นอนครับ บ่มีหลุด บันไดลิง